รายการพอดแคสต์ Supersub Thailand นะวันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารของหนูนาจอมโหดนะครับวัดโบสถ์ซิตี้นะครับทีมชั้นนำใน Thaileague 3โซนภาคเหนือนะตอนนี้พี่โก้นะนวัฒธรรมจันทนุปานผู้จัดการทีมก็อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับพี่โก้ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่โก้ครับ พอดีช่วงนี้อัปเดตข่าวกันหน่อยฮะวัดโบสถ์หลังจากปิดซีซั่นผมเห็นทั้งเพจมีการเคลื่อนไหวอยู่พอสมควรเลยทั้งในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลภายในเนาะฟ้าขาวครับ ยังไงบ้างแนวทางของการแข่งขันอะไรครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับเนี่ยพี่โก้
ก็บอร์ดผู้บริหารนะครับเขาอยากจะสร้างนักเตะในพื้นที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดโบสถ์เองหรือ
อืม
ในส่วนจังหวัดพิษณุโลกเองหรือใกล้เคียงนะครับเพื่อที่จะ เป็นกำลังหลักในอนาคตนะครับก็เลยจัดกิจกรรมทั้ง จากการแข่งขันฟุตบอลภายในวัดโบสถ์แล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะมีทัวร์นาเมนต์เรื่อยๆนะครับเพื่อจะเฟ้นหาน้องๆเพื่อเป็นอนาคตของทีมในอนาคต
อืม
นะครับเพื่อความยั่งยืนนะครับเพราะว่าแผนของเราคืออยากให้นักเตะกลุ่มนี้
อืม
นะครับเป็นกำลังหลักในอนาคตแล้วก็งบประมาณที่มีอยู่ก็อาจจะ เอาไปลงทุนกับ ต่างชาติที่เกรดดีๆหน่อยเพื่อมายกระดับทีมอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อครับแต่หลักๆก็คือแข้งไทยที่อยากจะได้สเปคก็คือต้องเป็นเหมือนแข้งท้องถิ่นนิยมอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ก็ไม่ได้ตีกรอบไปขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเวลาตอนนี้มันเหลือค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่า อืม
เราก็อยากจะใช้เวลาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับก็เริ่มจากในพื้นที่ก่อนนะครับ
อืม โอเคก็แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่จะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอล ก็อาจจะมีขึ้นเรื่อยๆโอ้เยี่ยมมากๆอ่ะ
ยังครับ ยังมีอีกเรื่อยๆมีเรื่อยๆครับ มีเรื่อยๆนะครับเราก็จะหาดาวจรัสแสงเรื่อยๆเอามาเจรไน ให้เป็นอนาคตของสโมสรนะครับ
ครับผม สอบถามข่าวเพิ่มเติมครับในส่วนของสนามแข่งขันล่ะที่ว่าทำกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วตอนนี้คอมพลีทแล้วหรือยังครับแล้วเห็นมีแผนจะทำสนามซ้อมกันด้วย ยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ก็ทาง พี่ปิยะไกรทองเองนะครับหรือทางท่านประธานสโมสรคุณธนงศักดิ์ ไม้กอบนะครับก็
ครับ
มีแผนที่จะทำสนามซ้อมด้านหลังเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากสนามแข่ง คอมพีทไปประมาณ น่าจะประมาณ 70-80% แล้วเพราะว่าตอนนี้500ที่นั่งได้ติดเก้าอี้หมดแล้ว
ครับ อืม
นะครับจะทำเพิ่มนะครับจะทำเพิ่มอีกประมาณอีก500ที่นั่งให้ ให้ step แรกให้ผ่าน คุณสมบัติของ book stadium ก่อน
ครับ
นะครับประมาณ 1,050 ที่นั่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อืม
แต่แปลนของสนามแข่งนะมันอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าที่นั่ง ก็คงค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆครับ
อืม อ่า แต่ก็ทันใช้แน่นอนเนาะ
แต่สนามซ้ อมน่าจะทำ สนามซ้อม กำลังเดเอาหน่อยคืออยู่ใกล้ๆเคียงกันแหละครับในพื้นที่ครับ
ครับ อ๋อ ก็คือแผนการโครงสร้างต่อเนื่องเลยอ่ะ
ได้ใช้แน่ครับฤดูกาลนี้ได้ใช้แน่
<laughs> โอเคครับผมถือว่าอัปเดตข่าวกันพอสมควรเลยกับวัดโบสถ์ซิตี้ที่ช่วงเวลานี้แม้จะปิดซีซั่นอยู่แต่ทีมก็ยังขยับเตรียมทีมต่อเนื่องค้นหาเพชรเม็ดงามมาเจียระไนกันยาวๆเลยแล้วก็ในส่วน
ใช่ครับ สโมสรเคลื่อนไหวตลอดไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือสนามหรือพัฒนาในเรื่องอื่นยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดครับ
อ่า โอเคครับถือว่าพอสมควรเลยฮะกับวันนี้กับความเคลื่อนไหวของทีมวัดโบสถ์ซิตี้วันนี้ต้องขอบคุณพี่โก้นะครับที่มาแชร์ข่าวมาอัปเดตข่าวกับ supersub Thailand กันด้วยนะครับผม
ได้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณมากครับพี่โก้ครับสวัสดีครับ
ครับ